เดี๋ยวไปยังเนี่ย
เอาไปให้ช้าง
พาไปเบิ่งช้าง พาไปเบิ่งช้าง
ไป
นี่ตัวดำๆ นี่ช้าง
โอ้ย ช้างอีหลี
ไป พามามั่ง กูน่าช้างอยู่ กูน่าช้างนะ
ใส่ ใส่ช้าง เขาบ่ได้ มอบให้ช้างเลย
กินเองหรอก
ไปกินเอง
เธอ เธอเห็นหมีไหม
นี่ไงครับ
มันมีหยังกูน่ะเมีย
โอ้ย ถ้าฉันเป็นเมียอารมณ์เสีย
ร้องทั้งวันได้ยังล่ะผัว
ว้าย ผัวมา รักกัน
사랑해요. 아무도 모르게.
เกาะชะนี